สวัสดีครับเป็นอะไรมาครับเนี่ยก็เป็นเป็นคนที่คุณไม่แครไงคะก็ผมคนบางแครก็เลยแคร์บางคนเท่านั้นบ้านเนียยใหม่แน่วะ่ะแล้วไงมาหาผมเนี่ยคนของคุณดูแลไม่ดีอะ่ะโอ้ยดูแลดีมากเลยคะ่ะแต่ว่าพอดีหัวใจไม่ค่อยแข็งแรงเท่าไหร่เมื่อก่อนโดนทำร้ายบ่อยอะคะ่ะ ช่วงนี้เลิกกินไก่อะอะไรกินไก่ทําไมก็เห็นเวลากินไก่อะก็ทุกทีก็ไก่หมดจานก็เหมือนกับการหมดใจไงแต่ถ้าได้ดูเคสคุณนะคงอยู่ได้อีกไม่นานหมายถึงยังไงอะคือฉันเป็นลายแรงหรอหมายถึงคนที่คุณคุยอยู่อะคงทนอยู่กับคุณอีกไม่นานหรอกใครคนได้เออหมอคะหนูว่า ตรวจอาการก่อนดีไหมคะเครอยอบมาเฮ้ยผมไม่ได้ยินเสียงหัวใจคุณเลยอะคือคือยังไงอะคะอ๋อผมลืมไปคุณมันคนไม่มีหัวใจอะแนนว่าฉันเลิกเป็นหมอเหอะทำไมก็ขนาดผู้หญิงคนเดียวยังรักษาไม่ได้แล้วจะไปรักษาใครได้อะดอกเนี้ยเจ็บสุด มีน้ำยาไปเลยท้าจะไปก็เชิญเขาจะรีเทนะิร์นอะเชิญกดบัตรคิวด้ไว